จะมีช่วงนี้ครับจะเยอะหน่อยครับ แล้วตัวเขาก็จะมีไข่ด้วย ก็เป็นผัดโบราณก็จะตำพริกตำกระเทียมครับโรยใบโหระพาจะหอมพริกหอมกระเทียมเวลาผัดเพราะว่าที่ร้านจะใช้ไฟแรง มีน้ำหนักให้ลูกค้าเห็นครับ
กินยังไงนะคะพี่
ทานเข้าปากเลยครับผม
อ๋อทานเข้าปากเลยเขาพร้อมแล้ว
<laughs>
<laughs> อ่ะมาเดี๋ยวมาลองชิม สดมากทุกคนดูดิยังดุกดิกอยู่เลย อืม อันนี้ก็เป็นหอยลายเนี่ยนะ
ใช่ครับหอยลายสด
ดุกดิกเลยอันนี้หอยอะไรนะคะพี่
หอยปักเป็ดครับ
หอยปากเป็ดใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่
ส่วนอันนี้ก็คือหอยหลอด
คนใต้เรียกหอยลาก บางพื้นที่เรียกหอยชักตีนเรียกได้หลายชื่อจะมีหลายพื้นที่ครับ
อืม อ๋อหอยลายหอยชักตีน เห็นพี่บอกว่ายาวๆนี่มันคือหางใช่ไหมคะ
ใช่ห่างครับตัวนั้นก็อยู่ในในดินครับ แล้วตัวเขาจะโผล่มาครึ่งหนึ่ง
อ๋อ ตัวเขาจะโผล่แค่ครึ่งนึงซึ่งที่เนื้อที่เรากิน
ครับผมตัวจะมันๆครับห่างจะนึบๆกรึบๆเหมือนกระดูกอ่อนครับอร่อย
อ๋อ หูสุดยอดพี่เขาบอกถึงรสชาติ บอกยันรสชาติเลย
จะเป็นหอยปักเป็ดครับเป็นหอยพื้นที่ครับ
หอยปากเป็ด
จะมีช่วงนี้ครับจะเยอะหน่อยครับ
อ๋อ เป็นช่วงนี้เป็นฤดูกาลของเขาด้วย
ใช่ แล้วแล้วตัวเขาก็จะมีไข่ด้วย ถ้าเวลาเขาบีเขาจะมีไข่ด้วย ถ้าไม่มีคือไม่มีเลย
อ๋อ แต่อย่างนี้ก็คือเป็นเนื้อเฉยๆยังไม่มีไข่ใช่ไหม
ใช่ใช่ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมผัดให้ดู มันจะมีไข่เหลืองเลยครับผม
อ่า อ๋อ มันจะออกมาจากหลังจากการผัดเหรอคะ
ใช่ครับ คือว่าเราจะเห็นตัวไงครับพอผัดแล้วมันจะอ้าออก
อันนี้นี่พี่
แล้วมันจะเห็นตัวใน
อ๋อ
แล้วเราจะสามารถเห็นตัวได้ว่ามันจะมีไข่เหลืองๆ
อ่า
อ่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ว่ามันจะมันๆเลย กินทานเข้าไปมันจะมันมาก
อืม แล้วอย่างหอยอย่างอื่นมีอะไรบ้างอีกคะพี่
ก็จะเป็นหอยหลอดครับ อันนี้ก็เป็นหอยที่นี่เหมือนกันตัวเขาจะเล็กหน่อยแต่ว่าเนื้อนุ่มครับ
นี่ ของเด็ดที่นี่
จะไม่เหนียว
อืม
สังเกตได้ครับ ตัวหอยบ้านเราจะไซส์ประมาณนี้ ถ้าใหญ่กว่านี้ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วเหรอคะ
อ่าใช่ครับผม
อ๋อ
ถ้าถ้าที่เป็นของแบบที่อื่นเงี้ยตัวเขาจะใหญ่แล้วเนื้อเขาจะเหนียว
ส่วนอันนี้ก็หอยลายใช่ไหมพี่
หอยลายทั่วไปครับ
พี่คะแล้วพี่บอกเรื่องไอ้การผัดหน่อยได้ไหมคะพี่ว่าร้านพี่มีผัดอะไรบ้าง
อ่า การผัดก็จะมีเนยกระเทียมครับ จะผัดเนยกับกระเทียม ไม่เผ็ดอ่าให้เด็กทานได้
อืม
มันจะหอมเนยหอมกระเทียม
อ่า อ่า
แล้วก็เป็นผัดโบราณก็จะตำพริกตำกระเทียมครับโรยใบโหระพา
จ้ะ
มันจะหอมพริกหอมกระเทียมเวลาผัดเพราะว่าที่ร้านจะใช้ไฟแรง แล้วก็เป็นน้ำพริกเผาก็รสชาติจะนัวๆครับผม
อืม อ่า ถ้าเป็นน้ำพริกเผา
จะติดหวานนิดนึง
ก็จะนัวๆอ้อไหนๆเราเปิดช่องเลยไหม <laughs> สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
<laughs>
มาเจอกับน้องเจ้าขายแล้วค่ะ กับเชี่ยวป่ะเจ้าขาพาไปพี่คะตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะพี่
ดอนหอยหลอดครับสมุทรสงครามครับผม
ดอนหอยหลอดสมุทรสงครามันี่มาแล้วค่ะเพื่อนๆนี่นี่เดี๋ยวพี่เขาจะมาผัดโชว์กันแล้ว
คร บ เริ่มแล้วนะครับผมทานเผ็ดไหมครับ
มา ก็เผ็ดเผ็ดกลางกลางดีไม่เผ็ดมากค่ะพี่เอาเอาแซ่บๆแต่นิดๆไม่แซ่บไม่แซ่บมากค่ะ
อ่ากลางๆพอดีพอดีนะ ได้ครับได้ครับ
แซ่บแซ่บ ไอ้นี่อุ้ยพี่ก็โชว์โขกแล้วเว้ย อย่างวันนี้ที่เรากินก็คือจะเป็นหอยปากเป็ดใช่ไหมคะพี่ครึ่งโลเท่าไหร่คะพี่
ครับผมครึ่งโลร้อยสี่สิบบาทพร้อมผัดครับผม
อ่าแต่ถ้าโลหนึ่งก็สองร้อยหกสิบใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ ถ้ายกโลก็จะลดอีกหน่อยนึง
อ่าอู้สุดยอด เขาก็จะมีราคาตามนี้เลยร้านชื่ออะไรคะพี่
ร้านที่ว่าลูกค้าเรียกเลยนะ เรียกกันเนี่ยครับผัดหอยไฟลุกครับผม
โอ้ย เดี๋ยวดูสิเขาไฟลุกจริงเปล่าดูสินี่อุ้ยเสียงชู่ช่ามาแล้วเฮ้ย โอ้ไฟลุกไฟลุกของจริง โอ้ยดูแค่พริกกระเทียมก็น่าจะแซ่บแล้วโอ้ยไฟลุกมากทุกคน เขาบอกนะคะว่าอ่านก่อนสั่งนะก็คือแบบมีเมนูอะไรสนใจอะไรอย่างนี้ถามพี่เขาได้หมดเลยทุกคนพี่เขาน่ารักมากนี่เขาบอกเลยว่าเมนูมีอะไรบ้าง โอ้แล้วมีสายมาม่าเกาหลีด้วยพี่กินกับหอยเหรอโอ้สุดยอด นี่เป็นไงผัดกันควันฉุย โอ้ไฟไม่แปลก
มันจะได้ความหอมตรงไฟลุกเนี่ยครับมันจะหอมมาก
อ๋อ โอ้สุดยอด
แต่ที่ร้านจะใช้เป็นพริกแห้งครับ
อ่าอันนี้พี่เอาหอยลงมาแล้ว นี่ดูท่าน่าจะแซ่บทุกคน ส่วนใหญ่ลูกค้าเขาสั่งเป็นเมนูอะไรอะคะพี่
ก็เนี่ยครับตอนแรกก็มีหลายเมนูแล้วเราก็เฟ้นที่ว่าอร่อยที่สุดเหลือที่ว่ามันโอเคที่สุด
อ่า อ๋อ
ตอนแรกก็มีผัดฉ่าเนี่ยแหละครับคือว่ามันไม่โอเคสำหรับผมครับที่ร้านใช้ไฟแรงเพราะผัดเครื่องสดมันจะเหม็นเขียวอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ผัด
อ่า โอ้สุดยอดเลยทุกคนอุ้ยชูฟ้า สวัสดีค่ะป้า นี่แหละทุกคนผัดชูช่ากันเลย ไฟลุกไฟลุกป๋าบอกไฟลุก นี่นะทุกคน นี่ใส่ใบโหระพาลงไปแล้ว คลุกเคล้าให้เข้ากัน วันนี้เราจะได้ลองหอยปากเป็ดแล้วนะทุกคนนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะเห็นเขาบอกเป็นตามฤดูกาลด้วยเนาะบางทีอาจจะไม่มี
ครับต้องปิดอบไว้ก่อนนะครับ
อ่าอบไว้ก่อนใช่ไหมคะ
น้องน้องเอาครึ่งโลนะแป๊บเดียวเดินไปแล้วเราก็ไม่รู้แล้วว่าเขาต้องการแบบไหน
อืม
อ่า
อันนี้
บางคนอยากแบบว่าให้คุยกันนะเออมาบอกกันนะ
อ่า โอ้เขาเรียกรู้ใจนะพี่เนาะ
ครับผม
พี่เขาบอกนะคะ ว่าสำหรับใครมาสั่งเนี่ยมาบอกพี่เขาได้เลยว่าชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยรสชาติเป็นยังไงนะจะได้ผัดแบบถูกใจนะทุกคน นี่ โอ้โห เสิร์ฟร้อนๆ โอ้
เนี่ยครับตัวเขาจะแบบว่าเหลืองๆเนี่ยครับเหลืองๆมันจะเป็นไข่
อ๋อนี่ใช่ไหมคะ เหลืองๆจะเป็นไข่ใช่ไหมคะ
เนี่ยครับเนี่ย
อ่า
เห็นตัวครับเห็นเนี่ยเหลืองๆใช่ครับคือเนื้อ
อันนี้คือเนื้อแล้วใช่ไหมคะพี่อ๋อนี่คือเนื้อนะคะ
เนี่ยผัดแล้วมันก็จะอ้าหลุดอย่างนี้เลย
อ๋อ
ห่างก็จะกรุบๆเนี่ยครับ
พี่พี่บอกรสชาตินิดนึงได้ไหมคะกรุบกรุบ
มันต้องอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองทานเลยครับจะได้รู้น้องน้องช้อนมาลูก
มันใช่ไหม อ๋อ
อธิบายมันเป็นคำพูดไม่ถูกเหมือนกันครับต้องลองอ่ะ
เอออ๋อ อ๋อต้องลองชิมว่างั้นเถอะอ๋อ
ใช่ครับต้องลอง
เยอะนะเนี่ยเยอะนะเนี่ย
ที่ร้านผมจะคือมีน้ำหนักให้ลูกค้าเห็นอ่า
อ๋อ
ครับ
พี่เขาบอกเนื้อเป็นแบบนี้ไอเราก็ไม่เคยกินนะเกือบแรกเกือบจะงับเปลือกแล้วทิ้งเนื้อ
<laughs>
ไม่ใช่นะพี่นครามกินยังไงนะคะพี่
ใช่ครับ ทานเข้าปากเลยครับผม
อ๋อทานเข้าปากเลยพร้อมๆเลย
<laughs>
อ่ะมาเดี๋ยวมาลองชิม
ลองดูครับ
อืม
ตัวจะมันมันอืม
มีความมีความ มันๆแล้วก็มันไม่ได้ออกหนึบมากออกนุ่มๆ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับใช่
อืม
หอยรอดก็จะเป็น
พี่แล้วทำไมทำไมที่พี่ผัดมันหอมจังพี่มันหอมอะไรอะพี่หอมมาก
คือด้วยด้วยความที่ว่า ใช้ใช้เป็นพริกแห้งด้วยมั้งครับอ่าเพราะที่อื่นเขาจะใช้เป็นพริกสด
อืม อืม
เวลาผัดเนี่ยมันจะออกเขียวๆนิดนึงแต่ของเราใช้เป็นพริกแห้งเราใช้ไฟแรงมันจะเกิดความหอม
อืม
และพอเวลาผมผัดคือว่าเราไม่คลุกมากให้มันคาวเราใช้วิธีโกอบเอา
อ๋อใช้การอบเอาแล้วหอยมันจะมีความฉ่ำๆนะพี่เนาะคือคืออธิบายไม่ถูกมันเป็นความรู้สึกแบบแปลกใหม่อ่ะคือมันจะออกแบบนุ่มๆจริงแต่ว่าสักพักหนึ่งเราก็จะได้เคี้ยวด้วย
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่มัน อ่าครับ อ่า ใช่ใช่ครับ <laughs> ร้านผัดหอยไฟลุกเลยครับผม
ต้องมาลองที่ร้านเลยค่ะพี่ ฝากเบอร์โทรเลยค่ะพี่
<laughs> อ่าลองเชิญเชิญมาลองมาชิมได้เลยครับที่ร้านผัดหอยไฟลุกอยู่ตรงข้ามร้านลุงขันทางปากปากทางเข้าศาลกำมะหลงชุมพรร้านแรกเลยครับเต็นท์เขียวๆครับผม
ฝากเบอร์โทรด้วยไหมคะพี่
<laughs> อ่าเบอร์โทรก็ศูนย์เก้าสี่ครับเก้าสองหกเก้าหกเก้าสี่ครับถ้ายังไงก็โทรมาสอบถามได้เพราะหอยมันไม่แน่นอน
อ่า มาตามฤดูกาลใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับผมใช่
นั้นถ้าถ้าใครอยากมากินหอยปากเป็ดใช่ไหมคะพี่ให้รีบๆมาก่อนนะเพราะช่วงนี้มันเป็นหน้าเขาด้วยแล้วเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ได้เป็นหอยเปล่าๆมันมีอ่าไข่ของเขาด้วยไข่ของเขาด้วยเธออร่อยมากเดี๋ยวลองชิมอีกต่อ
อ่าครับ <laughs> ใช่ครับผมจะเยอะจะมัน อ่าใช่ครับตรงนี้ <laughs> อ่าร้อยสี่สิบครับ
นี่มาแล้ว อร่อยดีเพื่อนๆคือรสชาติจัดจ้านแต่ว่ามันก็ไม่ได้จัดมากเกินไปเพราะเราบอกแล้วว่าไม่เอาเผ็ดมากนะบอกรสชาติเขาได้ทุกคนอร่อยจริงๆเมื่อกี้นะคะเพื่อนๆก็คือสำหรับใครนะคะที่อยากมาลองหอยปากเป็ดตอนนี้นะมาลองได้เลยค่ะคือหลักๆพี่เขาบอกว่าไม่อยากที่จะแบบว่าพูดไปเลยว่าร้านเราอร่อยมากแต่อยากให้มาลองชิมแล้วสัมผัสกับบรรยากาศจริงๆแล้วก็ได้มาชิมกับรสชาติจริงๆนะทุกคนเมื่อกี้ชิมนะเป็นตัวของส่วนเนื้อใช่ไหมเดี๋ยวขอลองชิมของส่วนหางนิดนึงเพราะเขาบอกว่ามันจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่
คือ อ่า ทำให้มันแบบว่าสะอาดครับผม
อืม
รุ่นแม่รุ่นอะไรคือเขาผ่านการอยู่กับหอยมาโดยตรงเราก็ไล่ซึมซับจากตรงนี้มา
หนวดเขาอาจจะมีความหนึบๆแล้วก็มีความแบบตึ๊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 บนิดนึงมันจะมีความแข็งๆนิดนึง
ครับ
อืมแต่ส่วนตัวน้องนะคะชอบไปตัวเนื้ออร่อยจริงมันมันมันนัวเพราะตัวหอยเขาก็อร่อยอยู่แล้วทุกคนสุดยอดแซ่บ
ตั้งแต่อะไร ราคาปูแหมกันจ้า จ้า ปูแห้งก็มีนะ
พี่หอยตลับย่างหอยเชลล์สั่งได้เลยจ้าไม่ใหม่กันเลยอะไรอีกคะหอยตลับย่างร้อนๆเลย
ยำกับปูแหดองค่ะ
ที่รับอะไรเพิ่มไหมจ๊ะดูก่อนได้นะ
ถุงละห้าสิบอันนี้ถุงละห้าสิบใช่ไหมคะขายยังไงคะ
ร้านตรงนี้มันเยอะไง
ห้าสิบโอเคเอาถุงนึงค่ะ
หมอปริญญาไม่ฉีดไม่ได้แล้วก็
อันนี้เป็นอะไรคะปู
เออ
ใช่ปูแสมดองน้ำปลาชิมได้ค่ะหน้าตาแบบนี้เลย
แม่มันเป็นอ่ะ พี่เข้ามาชิมก่อนได้เลย
ได้เลย
ว่าสดชื่นนะจ๊ะหอยเชลล์ย่างสั่งได้เลย
อันนี้เอาไปทำอะไรกินได้บ้างอะคะ
ทำยำก็ได้แล้วก็เอาไป
ปูนึ่ง กันเลยจ้า
ตำส้มตำ
อืมยำหรือตำก็ได้นะคะเพื่อนๆนี่ปูเป็นนี้เลยเป็นตัวตัวเลยนะ
อร่อย ไข่ไหมชะอม
อ๋อทอดกับไข่ชะอมนะคะผักชะครามถุงละเท่าไหร่คะยี่สิบ อ่าสามถุงห้าสิบค่ะ
กรอบนะ พี่ไว้ชิมก่อนได้จ้า หอยลอดไทยได้ไทยหวานค่ะเลือกดูก่อนได้เลย
กินได้จ้ะ
อันนี้กรอบค่ะแต่ว่าเขาจะมีเค็มนิดนึง
ไม่เอาเค็มเลยนี่ หยุดแบบเค็มเลย
ไปแล้วผมห้ากล่องร้อย
ปลาไข่จ้าอร่อยนะคะชิมได้ค่ะ อันนี้ปูไข่จากไข่ร้อนค่ะก็ชิมได้ค่ะ
นี่เขียนชื่อไหม
ปลาทูเค็มปลาทูแล้วที่มันอันนี้เค็มนะอ๋อ
อ่านี่นะร้อยหนึ่งนี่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 เอานี้นะใครอ่ะ ไม่ใช่
เอามาดูก่อนได้นะคะ ยี่สิบ
เดี๋ยวแป๊บนึงผมมานะ
เอาเลยป้าได้ยังใช่ป่ะ
ได้นะจ๊ะ กางยำกางทอดกระเทียมกันแล้ว กางไข่ทอดกระเทียมกันเลยจ้ากางยำกางทอดกระเทียมกันเลยจ้า
ร้อยอันนั้นเป็นโลโลละสี่สิบบาทสี่โลขึ้นไปร้อยห้าสิบ หยิบได้เลย พี่ตะบ้านหนูทำพี่ใส่กล่องได้เลย
น้องเจ้าขานะคะ ก็ขออนุญาตจบคลิปคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ที่เราพาเพื่อนๆนะคะ มาอยู่กันที่ตลาดดอนหอยหลอดค่ะ ของกินเยอะมากนี่พ่อค้าก็คือคืนสดๆนะคะ นี่เป็นไงของกินแบบเขาเรียกผลประกอบการของเราใช่ไหมมีทั้งปูโอ้โห หอยนะคะ หอยปากเป็ดที่นี่ เชื่อว่าใครหลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อนี้ แต่พุ่งตรงมาน่ากินมากอยากให้เพื่อนๆมาลองหน้าตาน้องอาจจะดูแปลกๆแต่พอลองชิมแล้วโอ้ยตกหลุมรักเลยค่ะทุกคนกับอันนี้นะคะก็คือจะเป็นปลานะปลาทูมันค่ะทุกคนสุดยอด นั้นน้องเจ้าขาก็ขออนุญาตจบคลิปคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งจิ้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 งเป็นกำลังใจให้กับน้องเจ้าขาด้วยนะคะน้องเจ้าขาไปก่อนนะบ๊ายบาย ของกินเยอะมาก